แล้วหนูดี
โอเค
เออ
โอเคเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเจมบอกหนึ่งสองสามร้องไงนะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังหนูดีร้องเพลง
ไหนบอกว่าหนึ่งสามไง
<laughs> มันต้องเริ่มก่อนดีเริ่มก่อนอ่ะ
โอเค
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังหนูดีร้องเพลงนะครับ หนูดีจะร้องเพลงอะไร
ไม่ขัดใจเลย
อีกอีกทีอีกทีเบาไป
ไม่จะขัดใจตัวเองค่ะ
อ่าโอเค ไม่อยากจะขัดใจตัวเองนะครับ เอาหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะใจไม่คิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับเลยมันก็ต้องขัดใจตัวเองลมตาลงมาข้างในเก่าจิตใจว่าไม่เป็นไรคิดว่าเป็นความสุขของ เล็กๆกันน้อยไป ฉันคิดว่าเธอ คนเดียวฉันคิด ฉัน
เบาไปเบาไป เพิ่มหน่อย เพิ่มเสียงหน่อย
แค่เขาให้ตังค์
เออ เพิ่มเสียงหน่อยเร็วๆ ยังไม่จบเพลงเลย
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เออ เอองั้นเอาเพลงใหม่ปะ
อ่ะโอเค เพลงใหม่เอาเพลงใหม่
ไม่อยากจะกระชากหัวใจสมัยที่เราได้พบกัน
มันเพลงเดียวกันนะ
การ ซ้ำซ้ำพันกับเธอที่ยาวนานอยากอยู่เวลาไว้ตรงนี้หยุดเดียวนี้วันที่เราจ้องตาขึ้นมาพร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันมันก็สลายลงไปในพริบตาเมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปไม่ขัดใจตัวเอง ทำตาลงแล้วข้างในกับบอกใจมันไม่เป็นไรคิดว่าเป็นความสุขของคน เดียว เอ้ยน้องไม่เอาแล้ว
<laughs>